ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวรถมอเตอร์โฮม Isuzu NLR รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กันอย่างละเอียดรถรุ่นนี้เป็นรถบ้านขนาดกระทัดรัดแต่มีความสามารถรอบด้าน เหมาะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยว ใช้ชีวิตอิสระหรือแม้กระทั่งเป็นสำนักงานเคลื่อนที่ก็ยังได้ ด้วยดีไซน์ที่ลงตัวสมรรถนะที่น่าเชื่อถือและความสะดวกสบายที่จัดมาเต็มรูปแบบ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Isuzu NLR ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงโครงสร้างทรงกล่องที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ได้รับการปรับแต่งให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น สีภายนอกเป็นสีขาวเรียบหรูตัดด้วยเส้นสายสีดำที่ดูสะอาดตาและโดดเด่น โคมไฟหน้าแบบเลดออกแบบให้เข้ากับตัวรถช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัยและรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัย กันชนหน้าปรับใหม่เล็กน้อยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของอากาศกระจกมองข้างขนาดใหญ่ให้มุมมองที่กว้าง ช่วยให้ขับขี่และจอดรถได้ง่ายขึ้น ล้อเหล็กเสริมความแข็งแรงรองรับการเดินทางได้หลากหลายเส้นทาง มาที่ด้านหลังของตัวรถจะเห็นไฟท้ายติดตั้งสูงเพื่อความปลอดภัย มีประตูทางเข้าขนาดใหญ่และกล้องมองหลังเสริมให้เป็นตัวเลือกเพื่อความสะดวก มีช่องเสียบสำหรับน้ำและไฟฟ้าด้านข้าง พร้อมช่องเก็บของซ่อนอยู่ภายในตัวถังอย่างชาญฉลาดถึงแม้รูปร่างจะดูเหลี่ยมแต่ก็มีการปรับตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อลดแรงต้านลมและช่วยประหยัดน้ำมันได้เล็กน้อย ในส่วนของสมรรถนะรถรุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ให้พลังเพียงพอสำหรับการบรรทุกหนักหรือขึ้นทางลาดชัน ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลมากขึ้นและยังมีโหมด Eco ให้เลือกใช้สำหรับการขับแบบประหยัดน้ำมัน น้ำหนักรถรวมอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย กิโลกรัม รองรับการเดินทางระยะไกลได้ดี ด้านการควบคุมและการขับขี่ถือว่าทำได้ดีเกินความคาดหมายสำหรับรถขนาดนี้ ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนมาเพื่อรองรับแรงสั่นสะเทือน ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบและนั่งสบายพวงมาลัยเบาและควบคุมง่ายเหมาะกับทั้งการขับในเมืองและพื้นที่แคบอย่างแคมป์หรือจุดจอดต่างๆ เข้าสู่ภายในห้องโดยสารซึ่งเป็นจุดเด่นของมอเตอร์โฮมรุ่นนี้ เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบกับพื้นที่กว้าง โปร่งโล่งสบายด้วยหน้าต่างบานใหญ่และไฟเลดที่ให้บรรยากาศอบอุ่นพื้นที่นั่งทานอาหารสามารถปรับเป็นเตียงนอนได้ส่วนครัวเล็กๆมีเตาแก๊สสองหัวอ่างล้างจานสแตนเลสตู้เย็นขนาดเล็กและพื้นที่เก็บของมากมายตกแต่งด้วยผิวไม้แบบด้านให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนบ้าน ภายในยังมีห้องน้ำแยกต่างหากพร้อมโถสุขภัณฑ์แบบคาสเซ็ตและฝักบัวสำหรับอาบน้ำ ซึ่งหายากในรถบ้านขนาดนี้พื้นที่เก็บของถูกจัดวางอย่างชาญฉลาด ทั้งในตู้เหนือหัวและใต้ที่นั่ง ระบบควบคุมอุณหภูมิมีแอร์บนหลังคา และสามารถเลือกติดตั้งเครื่องทำความร้อนดีเซลเพิ่มได้ ส่วนห้องคนขับติดตั้งระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ มี จี พี เอส การเชื่อมต่อบลูทูธและกล้องถอยหลังเบาะนั่งปรับให้รองรับสรีระมากขึ้น ช่วยลดความเหนื่อยล้าในการขับทางไกล ราคาของ Isuzu NLR Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านบาท หรือราวๆ เจ็ดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ และสามารถปรับแต่งเพิ่มได้สูงสุดถึงประมาณ สามจุดสอง ล้านบาท หรือ แปดหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับออปชั่นที่เลือกเช่นแผงโซลาร์เซลล์ โทรทัศน์ดาวเทียมถังเก็บน้ำเพิ่มเติม หรือวัสดุตกแต่งระดับพรีเมียม จบการรีวิวของเราในวันนี้ Isuzu NLR สองพันยี่สิบหก